บทอาขยานบทหลัก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ พระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดวรรณคดีวิจักษ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 การอ่านทำนองเสนาะ 1. เพราะความดีทั่วไป ทำดีไปเลือกเว้น ผู้ใด ใดเฮย แต่ผูกไมตรีไป รอบข้าง ทำคุณอุดหนุนใน การชอบทำนา ไร้ศัตรูปองมาลัง กลับสอง สรรเสริญ 3. เพราะถามฟังความก่อนตัดสิน ยินคดีมีเรื่องน้อย ใหญ่ชะไหน ก็ดี ยังบ่ลงเห็นไป เด็ดด่วน ฟังตอบสอบคำขาย คิดใครครวญนา ห่อนตัดสิน หวนหวน เหตุด้วย เบาความ 4. เพราะคิดเสียก่อนจึงพูด พาทีมีสติรัง รอคิด รอบคอบชอบแลผิดก่อนพลอง คำพูดพางลิขิตเขียนร่าง เรียงแห่ ฟังเพราะสนอต้อง โสดทาง ห่างภัย 7. เพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิด ได้กิจผิดพลาดแล้วไปละ ลืมเลยย่อนทิฏฐิมานะอ่อนน้อม ขอโทษเพื่อคารวะ วายบาทมางแห่ดีกว่าปดอ้อมค้อม คิดแก้โดยโกง